โคบะซังผมไม่ไหวแล้ว ผมขอลาออกจากบริษัทวันนี้เลย ทีซังกับเอสซังก็จะลาออกเหมือนกัน อะไรนะ ไม่ได้นะพรุ่งนี้ก็จะถึงกับตัวส่งงานแล้ว เข้ามาคุยกันที่บริษัทก่อน ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วยกำหนดส่งงานก็เป็นวันพรุ่งนี้แล้ว ไหนทีมยังมาแต่อีก เรื่องตลกบ้าบออะไรกันเนี่ย เพื่อให้ทันกำหนดส่งงาน ฉันคงต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่มีวันหยุดไม่ได้กลับบ้าน แย่แล้วดิฉันทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า ฉันว่าฉันควรพักสักหน่อย เฮ้ยอย่ามาเพ้อหลับแบบนี้สิวะ เร็วเข้ารีบลงมาจากเกวียนได้แล้วถ้าแกนี่ใครเนี่ย เกวียนเหรอ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าเราหลับอยู่ในห้องน้ำเหรอ ค่ะ ขอโทษครับ นี่ฝันเหรอ อะหวา เสียงแบบนี้มือเด็กเหรอ โอ้ยเจ็บ เอ๊ะ เด็กเหรอ ฉันอยู่ข้างหลังแกนะ ขวางทางจริง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่มันสมจริงก็จะเป็นความฝัน ที่ไหนกันเนี่ย ยิ่งไปกว่านั้นเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่ ใครก็ได้ช่วยปลุกฉันทีกำหนดส่งงานมันใกล้จะ แกตอนนั้นน่ะ นี่หาดของแก เอ๊ะ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ เพียงแค่แกโดนทุบตีหนักๆเข้า ก็มีโอกาสที่แกอาจจะตายได้ง่ายๆเลยนะ อะไรนะ คนคนนี้พูดเรื่องอะไรนะ กินเข้าไปซะ เดี๋ยวก็ไม่มีใครซื้อแกหรอก ซื้อผมเหรอ เกวียนเล่มนี้จะไปที่ไหนล่ะครับ จะบอกนะว่า แกนั่งมาทั้งที่ไม่รู้อะไรนะ ไปเมืองหลวงไงที่เมืองหลวง ตลาดค้าทาส การประมูลทาสเริ่มณบัดนี้ เริ่มต้นจากทางด้านขวาเด็กชายอายุ6 ขวบเริ่มประมูลที่ 1,000 จีโอ้ทำไมต้องเริ่มที่ฉันด้วย เด็กแล้วดูท่าจะใช้ประโยชน์ไม่ได้แฮะข้าให้ขั้นต่ำ 1,000 จีถ้าไม่มีใครซื้อข้าจะกำจัดทิ้งซะ 900 800 700 600 ถูกส่งมายังโลกที่ไม่รู้จักอะไรเลยสักนิด แล้วตอนนี้โชคชะตายังพาให้ต้องมาตายในฐานะทาสอีก เมื่อกี้ตาเรา500 500ราคานี้ต่ำที่สุดแล้ว เราคงจะคิดไปเอง มีท่านใดต้องการประมูลหรือไม่ เช่นนั้นแล้วเราจะมาประมูลต่อที่สินค้าลำดับที่2จบเรื่องดื้อๆแบบนี้เลยเหรอ รีบเข้าไปสิ ขออภัยที่ให้รอนะขอรับ นี่คือสินค้าที่ท่านต้องการขอรับ เอ๊ะ นายหญิงบาซามคนที่เราสบตามเมื่อกี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มขั้นตอนการโอนย้ายความเป็นเจ้านายกันเถิดขอรับยื่นมือมาด้วยขอรับ แล้วก็ขอของข้ารับใช้ด้วยขอรับรับ แกโดยจะทาสเขาจะทำอะไรนะ อะไรเนี่ย แสง เรื่องแสงอะไรกันเนี่ย นกหูเรากำลังอยู่ระหว่างการโอนถ่ายนะ หรือว่านี่จะเป็นเวทมนต์ รีโนตฉันจะขอตั้งชื่อเธอว่ารีโนต คือว่า ท่านหญิงบาซามฟอนเออร์ซ่านายหญิงของข้าคือนายของเจ้า ส่วนข้าชื่อฟาวโค พระเจ้าข้ารู้ว่ามันเป็นเรื่องเชื่อไม่ได้ แต่ว่าเจ้าน่ะสกปรกมาก อะไรกัน อยู่นิ่งๆนะ ผมสะอาดแล้วแหกอยู่แล้วก็ข้าใช้เวทมนต์ทำความสะอาดนี่ เวทมนต์เหรอ โลกนี้สามารถใช้เวทมนต์ได้ด้วยเหรอครับ อะไรนะ เจ้าไปอยู่หลังเขาที่ไหนมานี่มันความรู้พื้นฐานเลยนะอย่าบอกนะว่าเจ้าไม่รู้แม้กระทั่งว่าตัวเจ้านั้นมีความสามารถอะไร เจ้าน่ะมีความสามารถพอที่จะเป็นผู้ใช้บาเลียได้ ผู้ใช้บาเลียเหรอ เขารู้ได้จากการใช้การประเมินที่ตลาดทาสการประเมินเป็นเวทที่ทำให้สามารถรับรู้ความสามารถคนอื่นได้นะและมันบอกว่าเจ้ามีศักยภาพนั้นบ้านของท่านหญิงบาซามนั้นเป็นขุนนางที่ต้องเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ว่าพวกนักการเมืองน่ะไม่ค่อยสามัคคีกันเท่าไหร่นักก็เลยมีศัตรูอยู่บ้าง เพราะแบบนั้นจึงต้องการคนที่มีพลังของผู้ใช้บาเลียเพื่อปกป้องท่านหญิงได้เจ้าน่ะไม่ใช่ลูกเจี๊ยบด้วยซ้ำเป็นแค่ไข่เท่านั้นเอง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะใช้เวทมนต์ไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ ถูกต้องการประเมินนั้นไม่เคยผิดพลาด เขาว่าแบบนั้นแล้วก็ดูเหมือนจะไม่ได้โกหกด้วย จากนี้เราจะเดินกลับไปที่คฤหาสน์กัน อะครับ ปราสาททางด้านขวานั่นคือปราสาทจูก้าสถานที่ที่องค์ราชาประทับอยู่เป็นปราสาทที่พึ่งพาตนเองได้เพราะว่ามีการทำการเกษตรอยู่ด้านใน และเพราะล้อมไปด้วยกำแพงสูงและ มีทางเข้าเพียงทางเดียวจึงกล่าวได้ว่าไม่อาจจะบุกรุกเข้าไปได้ ฉันสงสัยจริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราไปถึงคฤหาสน์ท่านหญิงบาซาม นายหญิงดูท่าทางเป็นคนดีแต่ว่าพวกทาสมักจะถูกทุกข์ทรมานซะด้วย เรามาถึงแล้วที่นี่คือคฤหาสน์บาซาม ประตูหน้านั้นใช้เฉพาะแขกเท่านั้น ทางเข้าของข้ารับใช้แบบเราอยู่ทางด้านหลังนี่ ในที่สุดก็ถึงซักอา อ๋อคนที่ไม่ได้รับการอนุญาตเข้าจะถูกโจมตีด้วยเวทมนต์เนอะ ให้ตายสิทำอะไรกันน่ะฟาวโครเด็กใหม่เหรอ วาซา อ๋อเขาเป็นทาสน่ะแต่มีความสามารถพอที่จะเป็นผู้ใช้บาเลียได้ ข้าเป็นคนรับผิดชอบในการฝึกของเขาชื่อเขาคือลีโนต เจ้าดูไม่เหมือนเด็กไม่ดีเลยนะ เป็นไรไหมพอดีว่าวาซาเชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้น่ะถ้าไม่ยอมเชื่อฟังเธอแล้วก็อาจจะตายได้เลยนะรู้ไหม นี่ลีโนตกินอะไรมาหรือยังจ๊ะ อะยังเลยครับ ฉันพาเธอไปห้องเองนะแล้วก็เดี๋ยวแวะที่ห้องครัวระหว่างทางด้วยเลยกินให้เยอะๆเลยโนตจะได้มีแรงฝึกในวันพรุ่งนี้ นี่จ้ะดูแลตัวเองเอานะแต่ตอนนี้เรามีแค่อาหารง่ายๆเท่านั้นแหละ มีอะไรที่ไม่ชอบงั้นเหรอเปล่าครับแม้ว่าผมจะถูกซื้อมาในฐานะทาสจะดีแหละครับ ที่ผมจะได้รับสิ่งนี้ การดูแลอย่างอ่อนโยนแบบนี้นะจริงอยู่ที่บางตระกูลทำการทารุณกับพวกทาสแต่ครอบครัวบาซามไม่เป็นแบบนั้นจริงไปกว่านั้นเจ้ายังเป็นผู้ใช้บาเลียด้วยใช่ไหม ครับคิดว่างั้น งั้นเจ้าควรจะกินเยอะๆแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นกว่านี้นะเดี๋ยวพอเจ้ากินอิ่มแล้วข้าจะพาเจ้าไปที่ห้อง ครับขอบคุณสำหรับอาหารครับจะต้องจำเส้นทางในคฤหาสน์ให้ได้นะครับ ชั้นหนึ่งเป็นพื้นที่รับแขกห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอนแขกแล้วก็ยังมีห้องครัวกับห้องอาบน้ำด้วย ส่วนชั้นสองเป็นห้องนอนของท่านเฮอซากับท่านบาสามเจ้าบ้านท่านเจ้าบ้านทำงานอยู่ปราสาทซึ่งท่านไม่ค่อยได้กลับบ้านเท่าไหร่ ส่วนห้องของข้ารับใช้อยู่สุดห้องโถงทางเดิน อธิบายทุกอย่างอย่างระมัดระวัง เธอเป็นคนดีใช่ไหมเนี่ย ห้องของเจ้าอยู่ทางนั้นเหมือนกัน อะไม่เป็นไรเหรอครับ ห้องของผมอยู่ตรงข้ามกับห้องของวาซ่า ใช่แล้วจ้ะอะไม่มีทางที่ฉันจะให้เธอไปนอนคอกม้าหรอกนะ ครั้งที่สองแล้ว เอานี่คือห้องของเจ้านะ อาจจะรกไปสักหน่อยเพราะว่ามันไม่มีคนใช้มานานพอสมควรแล้ว เอานี่เรามาทำความสะอาดด้วยกันนะค่ะขอบคุณครับ งั้นเธอก็จะช่วยด้วยเหรอ งานของเจ้าโดยทั่วๆไปคือคอยช่วยเหลือพวกเรานะครับ เจ้าจะต้องคอยช่วยงานจิปาถะแล้วก็เรียนรู้เรื่องมารยาทไปด้วย กิจวัตรประจำวันก็คือตื่นนอนกินอาหารให้ครบ3มื้อแล้วก็เข้านอนตอนหัววัน อาจจะต้องใช้เวลาทำความคุ้นเคยสักหน่อย แต่เราก็มีวันหยุดด้วยนะ ลืมบอกไปเลยนอกจากนี้ เจ้ายังจะต้องฝึกฝนการใช้เวทมนต์ด้วยนะ ซึ่งนั่นเจ้าต้องทำด้วยตัวเอง มีเรื่องเกิดขึ้นเยอะเลยทีเดียว มาจนแทบจะรับไม่ไหวเลยล่ะอย่างดีที่ไม่ลงเอยด้วยการตายแล้วนะ การได้กินเยอะๆแล้วก็มีห้องเป็นของตัวเองแบบนี้ดูเหมือนเรายังจะพอมีโชคอยู่บ้าง อ่ะจริงด้วยสุดท้ายเราก็ทิ้งงานที่บริษัทนี้นา รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นปศุสัตว์ของบริษัทเลย สงสัยจังเลยว่าเป็นไปได้ไหมที่จะกลับไป แต่ก็ไม่รู้ด้วยว่าถ้ากลับไปแล้วตัวฉันจะมีความสุขไหม ไม่ดีฮะยิ่งคิดก็ยิ่งปวดหัว เอาเป็นว่าวันนี้นอนก่อนดีกว่า วันต่อมาเอาเราฟังนะ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือจินตนาการถึงมันเกราะป้องกันนั้นมีอยู่หลายแบบแต่ว่า สิ่งที่เจ้าต้องทำคือ จินตนาการว่าตัวเองถูกห่อหุ้มอยู่ในวงกลม จงรับรู้การไหลเวียนของเลือดภายในตัว เจ้าสัมผัสได้ถึงความร้อนที่ออกมาจากข้างในได้ไหม ว้าวผมทำได้จริงด้วย ถึงจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็ทำได้จริงๆ ยอดเลย ฉันเพิ่งจะใช้เวทมนต์ไป ข้าบอกให้ตั้งสมาธิไง โอ้ยเจ็บ ผู้ใช้บาเรียก่อนเนี่ยเป็นความสามารถที่หายากเลยนะ มีเพียงบุคคลที่สำคัญที่สุดเท่านั้นที่จะมีผู้ใช้บาเรียเกาะอยู่ข้างกายเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวนะรู้ไหม การเรียนรู้วิธีการใช้น่ะเป็นเพียงแค่เรื่องพื้นฐาน ยังมีเรื่องการจัดวางตำแหน่งอีกนะ ไม่ได้ช่วยให้ดีใจเลย เจ้ายังต้องการพลังเวทกับความแข็งแกร่งทางจิตใจมากกว่านี้อีกนิด เพื่อจะระบุลักษณะของเกาะให้แม่นยำและรักษาสภาพเกาะไว้ การฝึกฝนสำคัญมากเพราะความสามารถของเจ้านั้นมีความสำคัญมากในสนามรบ ถ้าเจ้าทำพลาดขึ้นมา ทั้งเจ้าและผู้ติดตามมาได้ตายกันหมดแน่ เราต้องพยายามป้องกันไว้ทุกวิถีทาง ครับ ตายเหรอ เจ้ายังเด็กอยู่ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เจ้าเรียนรู้ได้ไว ความตายอยู่ใกล้ชิดเราเหลือเกินในโลกนี้ ยังไงก็ตามจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ฟอกคุกผู้นี้จะสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้เจ้าเอง ไม่มีปัญหาแน่นอน ครับ ตอนนี้ก็มาเริ่มการใช้เกราะป้องกันเวทกันดีกว่า อะไรนะ บาเรียทรงกลมน่ะสร้างยากใช่ไหม ดีดแตกเลย เปลี่ยนบาเรียที่หนาแล้วก็แข็งแรงด้วย เหมือนจ้าเข้าใจแล้วว่ามันทำงานยังไง เอาละทีนี้ก็ยืนนิ่งๆนะ ลองป้องกันการโจมตีของฉันดู เอ๊ะ เป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง เก่งมากที่เอาชีวิตรอดมาได้ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วตอนนี้เจ้าก็ใช้เวทรักษาได้แล้วด้วย อย่าพูดอะไรโง่ๆสิครับ ไม่ดีเรื่องไงฮะ เดี๋ยวข้าไปพักก่อนนะเจ้ากลับไปก่อนได้เลย ครับ ขอบคุณมากครับ หิวจัง เราต้องรีบทำอะไรของแกวะไอเด็กบ้า แกต้องทำความสะอาดกับเตรียมอาหารให้พร้อมก่อนที่ฉันจะกลับบ้านสิ ข้าเคยบอกแกแล้วใช่ไหม ผมมีเวลาไม่พอครับ ถ้าอย่างแกไม่มีสิทธิ์เถียง ผมขอโทษนายท่าน ผมขอโทษได้โปรดให้อภัยผมด้วย เป็นการปฏิบัติต่อเด็กที่โหดร้ายมาก แถมยังไม่มีใครพยายามที่จะห้ามด้วย เป็นเรื่องปกติสำหรับทาสที่จะถูกปฏิบัติแบบนั้นเหรอ เด็กคนนั้นเขาถูกเตะเต็มลักเลย ถ้าหากเป็นเราแล้วก็ ฉันคิดว่าตัวเองคงไม่เป็นไร แต่ความรู้สึกตอนนี้มันยุ่งเหยิงไปหมด อย่างที่คิดเลยรีโนจริงๆด้วย การฝึกน่ะพยายามได้ดีมากเลยนะ ท่านหญิงเออร์ซ่าสั่งมาว่าให้เจ้าไปที่ห้องของท่านด้วยตอนที่เจ้ากลับมาแล้ว ขอบคุณครับ อีกเดี๋ยวอาหารเย็นจะเสร็จแล้วนะ หลังจากคุยเสร็จก็ไปที่ห้องอาหารได้เลย ค่ะครับ รีโนตอันนี้ของเธอจ้ะ ของผมเหรอ ลองใส่ดูไหมจ๊ะ นี่น่ะ จะดีเหรอครับ ที่มอบเสื้อผ้าที่ดีๆแบบนี้ให้ผม ได้โปรดรับไว้ด้วยเถอะรีโนตตอนนี้เธอน่ะ เป็นส่วนหนึ่งของตระกูลนี้แล้วนะ เป็นส่วนหนึ่ง ขอบคุณมากครับ ถึงผมจะยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโลกนี้เลย มันดูเหมาะกับเธอมากเลยรีโนตผมก็จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่ตระกูลนี้ อ้าว จะได้ชุดใหม่งั้นเหรอ ดูดีนะ ดูดี ค่อยๆกินด้วยนะ ไม่งั้นเธอจะทำชุดใหม่เลยนะ เอารับนี่ไปจ้า นี่รู้หรือยังกษัตริย์ฟาน พระองค์ทรงได้พระสนมองค์ใหม่แล้วนะ อีกแล้วเหรอ แทนที่จะเพิ่มจำนวนนางสนม พระองค์ควรจะสนพระทัยเรื่องการบ้านการเมืองบ้างนะ ฉันหวังว่าเจ้าชายเออร์แลนด์จะได้สืบทอดพระราชสมบัติเร็วๆนี้นะ ฉันดีใจนะที่พระองค์นิสัยไม่เหมือนกับพระราชนกเลย เธอยังเป็นแค่เด็กใหม่ เธอคงจะไม่รู้เรื่องนี้สินะ ท่านหญิงเออร์ซ่าน่ะเป็นถึงพระราชครูของเจ้าชายเออร์แลนด์เลยนะ แล้วท่านเจ้าบ้านน่ะเป็นถึงมือขวาของเจ้าชายเออร์แลนด์ คอยช่วยพระองค์เรื่องการบริหารบ้านเมืองด้วย ตระกูลปาซามน่ะได้รับความวางพระทัยจากเจ้าชายสูงมากเลยนะ พวกเรานี่นะภาคภูมิใจในเรื่องนี้มากเลย แต่ก็ยังมีคนคิดไม่ดีกับเรื่องนี้อยู่ครับ นั่นคือพระอนุชาทั้งสองขององค์กษัตริย์ ดุกเฮล่า และมาร์คเซคารุกิจากกองทัพ ลือกันว่าพวกนั้นน่ะต้องการตำแหน่งสูงๆ ถ้าคนอื่นมาได้ยิน พวกเขาจะโดนลงโทษไหมนะ แต่ตอนนี้ก็พอจะเข้าใจแล้ว ว่าเราต้องปกป้องนายหญิงจากคนพวกนั้น เพิ่งนึกได้ มีใครรู้ไหมว่าท่านผู้นั้นจะมาถึงวันนี้หรือเปล่า ท่านผู้นั้นเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันได้ต้อนรับเธอไปเมื่อกี้เองค่ะ เธอเพิ่งจะมาถึง ท่านพ่อบ้านไวตันก็อยู่ด้วยเพราะงั้นไม่มีปัญหาค่ะ ใครคือท่านผู้นั้นเหรอครับ ยินดีต้อนรับกลับครับคุณหนูเอลิน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะไวตัน ดีใจที่เห็นคุณสบายดีนะ ท่านป้าที่รัก เอลินมาถึงแล้วค่ะ มาเร็วกว่าที่คิดอีกนะ ป้านึกว่าจะต้องใช้เวลามากกว่านี้ในการเดินทางกลับจากอาณาจักรจิกซะอีก ปกติเขาคอยเป็นแบบนั้นละค่ะ แต่หนูอยากเจอป้าเร็วๆก็เลยรีบกลับมา งั้นคุณหนูก็ สำเร็จวิชาฝึกทหารแล้วสินะครับ คุณหนูเอลินแต่งงานไปตามธรรมเนียมตอนอายุ 12 แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็อยากเพราะว่าไม่สามารถให้กำเนิดบุตรได้ หลังจากนั้นเธอกลับมาอยู่ที่คฤหาสน์ตามที่ท่านเออร์ซ่าขอร้อง เธออยากจะฝึกฝนวิชาดาบที่เธอสนใจตั้งแต่เยาว์วัยต่อ จึงได้เดินทางไปยังราชอาณาจักรจิก เพื่อจะเรียนวิชาดาบจากผู้ใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ ท่านป้าคะจากนี้ไปข้าจะเป็นคนปกป้องท่านป้าเอง เอลินเรื่องนั้นน่ะ และเพราะแบบนั้นทักษะทางดาบของเธอเทียบเท่ากับผู้ใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์เลยนะ สุดยอดเลยครับ ถ้าเป้าหมายของเธอคือ คุ้มกันคุณหนูเอลินแล้วก็เตรียมตัวตกงานได้เลยรู้ไหมจ๊ะ ตกงานไม่ดีแน่ เรื่องนั้นน่ะ งั้นนายก็คือคนที่ฟาโคกำลังฝึกอยู่สินะ ในยุคนี้น่ะ นายไม่สามารถปกป้องทุกอย่างได้ด้วยเวทมนต์เพียงอย่างเดียวหรอกนะ ฉันผู้ผ่านการฝึกฝนจากผู้ใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์จะช่วยฝึกนายเอง ฉันจะฝึกนายโดยการเอาชีวิตของนายไปแขวนไว้บนเส้นด้ายจนกว่านายจะกลายเป็นผู้ใช้บาเรียที่แข็งแกร่งที่สุดสำนึกบุญคุณคนแล้วตามฉันมาซะ ครับ คราวนี้ผมต้องตายแน่ๆ